สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับใครเอาของมาให้ดูนะครับโอ้โห เอฟ ซี เอาของมาให้ลุงครับ เอฟ ซี นี่ครับ นะฮะ
ไก่ จ้าไก่ย่าง อันนี้เอามาให้ บำรุง ยานเหตุการณ์เมื่อย แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
เอฟ ซี เอาของมาให้ลุง
ไปลงทางเลยนะ
อ่า
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เอฟ ซี ได้นำเครื่องดื่มกับข้าวมาให้ลุง นะครับ
ใจน้ำหลาย
แต่ร้ายร้ายบอก
จ้าดีใจน้ำหลาย
อันนี้เอาอะไรมาให้ลุงบ้างครับ
โอ้ยเยอะแยะ
เยอะแยะเลย
จ้าให้ยูทูบเบอร์อันนี้ให้คุณน้องคุณ
เออ
ทำไปฝากน้องน้ำมนต์
ฝั่งน้ำมนต์นะ
จ้าไก่ไข่ย่าง
มามามาถูกได้ไง
อุ้ย <laughs> ตามทีพีมา
ตาม จี พี มา
โอ้โห
ลงมาลงหลัง
สุดยอดเลย
หลายครับ เอฟ ซี ก็ดีใจนะครับ
นะครับ
มาด้วยใจรักแล้วก็ อะไรล่ะ เอฟ ซี ลุงพลเนาะ
ครับ
แล้วก็ เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ทุกช่องที่อยู่
อ๋อ
กับลุงพล
ครับ
จ้า โดยเฉพาะ
ครับ
นี่แหละ อันนี้ก็ทำงานตั้งแต่วันแรกที่มาแล้วก็นอน
โหขอบคุณครับ
จ้าเห็นใจ
<laughs>
ใจแล้ว
จ้าเห็นใจ
ทุกอย่างแล้วนะครับ
นะฮะนะ ก็ นะครับ เอาอะไรมาให้ลุงนะครับนะ โอ้โหเต็มเลย นะ ครับ ก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะ เอฟ ซี ได้เป็นพรุ่งนี้ป่ะเดี๋ยววันหลังๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจด้านนู้นดู นะครับ พอฟื้น หลับเหนื่อย นะครับ ก็ นะ เกิดจากความเหนื่อยล้า นะแกเหนื่อยล้าแล้วก็เลย เอ่อ นอนน้อยนะครับเนาะ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ไถนะครับนะ ก็ลุยต่ออีกนะไม่หยุดมา ลุยแบบไม่หยุดจริงๆ อันไหนครับ เงาะ เหรอครับนะครับพี่เฟื่องบอกว่ามีเงาะมานะ เอฟ ซี แก้เหนื่อย เดี๋ยวผมไปเอาเงาะก่อน นะ เครื่องมาหน่อยแท้ มาหน่อยแท้
จากแล้วบ่ได้คือบ่สิกินน้ำ
โอ้ยอยู่เป็นถุงตัว นะครับ เขายกไปครับ นี่ครับทั้งถุงเลย นะครับ แบกมาทั้งถุงเลยนะครับเงาะ เอฟ ซี นี่ครับเงาะ นะครับ เอามาทั้งถุงเลย นะฮะ ของบ่าวนุบอลคำเดียวว่าจิ๊บจิ๊บครับ เล็กๆผมไม่แต่ใหญ่ๆผมชอบครับ นี่ครับคนเดียวครับ นะกินแบบประชดบ่าวนุเลยครับ เอฟ ซี นะ ผมกับบ่าวนุนี่คนละ step กันครับนะ ผมผมไม่ต้องแบบจัดหนักจัดเต็มเต็มพิกัด นะ โอ้โหพี่น้องเลย นะ กินครับอันนี้ นะฮะ ว้ายตกซ้ำ
ได้ไม่ไหวเจ้าที่
ว่าโอ้ยโทษนะครับเด้อสาธุครับ นะคุณ หัวครับบอกให้เพื่อนไม่ก่อนครับเนี่ย
ผู้ขานไปตัดกระเบื้องวะ
ฮะ
ตัดกระเบื้อง
นะครับ
ตัด
อืม
วันละเมื่อยแล้วแลนลบหน้าลบหลัง
นะครับ ผมก็รอเดินระบบไฟฟ้าอยู่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเนาะเดี๋ยวให้ลุงทำทีละอย่างก่อนนะครับ นะ แม่ชื่นใจนะครับเหนื่อยๆเนี่ย
ใส่ของมากมาก
อืมครับเอาเลยเยอะครับ
เอาไปกินกันนี่นะ
แก้เหนื่อยครับนะ
สองขยุ่มมือ
อืม เธอว่าหอดีเหรอ
ใช่ให้ถอนนี่
ก็ไถไปเลย
ไถไม่ได้เพราะว่า
ทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกันเขากลัวมันจะขึ้นหรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่แน่ใจ
ก็มีส่วนนะ
ฮะมีส่วนใช่ไหม
ถ้าดึงออกมันไม่เกิด
ใช่
นะครับ ก็กินงอกหวานเย็น เอฟ ซี นะ อือหือ
ไปจอดมึงไหมนะรถนี่น่าเสีย
มันไม่มองจอดครับ ไปโยกเอาลูกพี่ ครับเป็นยู่
บ่อยากเปลี่ยน
บัว นะครับ ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับ น้องเมเดก็ไปถอนมานะ เอฟ ซี นะ นู่นครับน้องเมเด นะครับ เห็นไหมครับ ลุงหายไปถึงนู่นแล้วนะครับ เอฟ ซี นะ
น้องไม่ดีไปแล้วแล้วน้องชัยล่ะ
หืม
น้องชัยล่ะ จะไปตอนไหน
น้องชายเพิ่งไปสำรวจเห็ดมานะครับ
ไปได้เห็ดที่เบื่อมาให้เพิ่นเบิ่งบ่
<laughs>
โอ้เห็ด
เห็ดเยอะนะฮะแต่ผมไม่รู้เป็นเห็ดอะไรบ้าง
โอ้โหจักอยู่ว่าเห็ด
ครับ
เขาก็แห้งครับ
เพราะเขาไม่ได้เขียนว่าเห็ดเบื่อนะฮะ ครับ
เขากำกับไว้อยู่ในไตหากว่าน่ะ
บอก
มันสิเขียนไว้อยู่เบื่อไม่เบื่อตั้งแต่แต่ว่าเขาบ่เห็น
อืม บอก
เขาก็ใส่ เขาก็ใส่
อืม
สัญชาตญาณเขาเอา
บอกอืมเป็นจังสั้นเนาะ ครับ เราก็ไม่เคยนี่เนาะนะครับเรียกว่าให้บ่าวนุกิน กลัวน้องชาย นะครับนั่นโคม่า ก็เลยไม่ให้กินนะฮะเลยเอาไปถามดูก่อน
โอ้ยเจ้าไม่ข่อยข่อยก็บ่กินดอกข่อยฮู้ว่ามันเฮ็ดเบื่อหรือบ่เบื่อน่ะข่อยเบิ่งออก
บ่ เขาก็คิดว่าบ่เบื่อเนาะ
ข่อยเบิ่งออกเบิดนั่นล่ะ
เขาก็ลบลบออกก่อนเขาก็เอาเห็ดเหมือนแมลงมันกินแล้วเนาะ
อืม
อืม เห็ดคือแมลงกินนี่นะ
ข่อยเบิ่งออกมัน
ครับ
อันไหนมัน
สรุปใน เอฟ ซี นะ ไถทั้งหมดเลยนะครับปรับทั้งหมดเลย
เพิ่นเอาเบิดเลยบ่เพิ่นว่า
น่าจะ น่าจะทั้งหมดนะ
เบิดละเฮ็ดเทื่อเดียวมันแล้วโลดได้เฮ็ด
ที่เดียวเลยเสร็จเลย ไม่หลายรอบ ตัวนี้ก็นั่งกินเงาะไปก่อนนะ เอฟ ซี อ่ะ ครับนะ เราลุงก็ถ่ายด้านนู้นนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะถ่ายด้านนู้นนะตอนนี้ นี่มองนี่พระล่มเนี่ย ร่มมองทางก็ล่มเนี่ยใต้ต้นไม้น่ะ
เวียนหัวจะอ้วก
นอนไม่อิ่ม นอนน้อย ไปเอาน้ำเฮดบอยกินไป
อยากกินชาเย็นกาแฟเย็น
มันขับไปซื้อ ใกล้ๆเองเนี่ย มันพาจอดอ่ะ
ทำไมของไม่ไป
นะก็ขออนุญาตจบคลิปเป็นตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ช่วยชมคลิปให้เป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนล ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ นะครับและติดตามกันต่อในคลิปต่อไปขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ